ไทร ต้นไผ่ ต้นโพ ต้นมะเขือ ต้นมะไฟ ต้นมะละกอ ต้นมะลิ ต้นไม้ ต้นลำไย ต้นลิ้นจี่ ต้นสน ตื่นนอน ตู้เย็น จานกระดาษ ทำงาน ทำสวน ที่นอน เท่านั้น น้ำเงิน บางชื่น บางเย็น ปิ่นโต ผ้าปูที่นอน ผู้คน เมื่อวาน ยาสีฟัน ยืนยัน ร้านค้า เวียนเทียน สนใจ สนใจ สินค้า สีน้ำเงิน เส้นชัย เสื้อแขนสั้น หากิน ก้ม แก้ม คม
ขม
ขม คุ้ม งม